ครับโอ้โหขอบคุณครับกับการสร้างบรรยากาศในเทศกาลแห่งความสุขของคนกรุงเทพมหานครของเรา ในเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงครับ วันนี้ครับก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านอีกหนึ่งครั้งนะครับ ในเทศกาลแห่งความสุขของคนกรุงเทพมหานครครับ วันนี้ถือได้ว่าเป็นปีที่3แล้วครับสำหรับเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงครับโดยเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงครับก็เป็นหนึ่งใน 12 นโยบาย12 เทศกาลของทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับอาจารย์ชัชชาติ สิทธิพันธ์นะครับ ที่อยากจะเห็นกรุงเทพมหานครของเราครับ เป็นเมืองแห่งสีสันเป็นเมืองที่มีชีวิตครับ อยากให้ทุกคนในกรุงเทพมหานครนั้นได้ออกมาใช้ชีวิตให้เมืองแห่งนี้ได้มีชีวิตนั่นเองครับสำหรับเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงของเราครับ ปีนี้ครับเราจัดกันที่ 3 สถานที่สำคัญของกรุงเทพมหานครในวันเสาร์และอาทิตย์ครับเราเปิดหัวกันเลยครับ เริ่มต้นกันด้วยที่ลานคนเมืองแห่งนี้นะครับ โดยลานคนเมืองแห่งนี้นะครับ เราจะมีการฉายในวันที่ 4 และ 5 มกราคมนะครับ และในสัปดาห์ถัดไปนะครับ เราจะทำการฉายกันที่คลองผดุงกรุงเกษมนะครับ ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ เราจะไปพบกันที่คลองผดุงกรุงเกษมครับ ในวันที่ 11 และ 12 มกราคม ในส่วนของปีนี้ครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านครับไปร่วมชมช้างนะครับ ในเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงครับ ในวันที่ 18 และ 19 มกราคมครับ ที่อาคารบันเทิงสวนลุมพินีครับ โดยเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงของเรานะครับ เราจะต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลา 3 ปีนะครับ โดยวันนี้นะครับก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านที่เดินทางมาถึงภายในงานเทศกาลแห่งความสุขของเรา